วางเอาเอานี้มาโรยค่ะ เอาโรยโอเคใส่ให้ทั่ว ค่ะใส่ให้ทั่วใส่ให้ทั่ว ใส่ให้ทั่วตรงนี้ด้วยค่ะเอามาเอามาให้ทั่วสิคะ โอเค โอเคแล้วเอาหนูก็เอาน้ำกระบอกฉีดน้ำฉีด หนูกระบอกฉีดน้ำฉีดค่ะนี่ค่ะเอาฉีดฉีดกดฉีดฉีด อ่ะฉีด โอเค อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเอาฉีดไปมองมอง ออกไหมคะไหนนะคุณแม่ทำให้ก่อน อย่างนี้อย่างนี้ ดูดูนะ เอาแป๊บนึงเราไปหมุนอะไรมันค่ะ บีบแรงๆโอเค โอเคค่ะโอเค ชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งแล้วหนูก็วางใหม่อ่ะ หนูก็ฉีดใหม่ค่ะ วางวางวางให้ทั่ว โอเค อ่ะ พอแล้วค่ะมันเยอะไปแล้วเนาะอ่ะเราก็ฉีด โอเคค่ะ ค่ะ ฉีดแรงๆโอเค โอเคค่ะโอเค หนึ่งอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นหนึ่งแล้วหนูก็วางใหม่อ่ะ หนูก็ฉีดใหม่ค่ะ วางวางวางให้ทั่ว โอเค อ่ะ พอแล้วค่ะมันเยอะไปแล้วเนาะอ่ะเราก็ฉีด โอเคค่ะ